มาสรุปข่าวแมนซิตี้ประจำวันนี้ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตไปพร้อมๆกันที่นี่ที่ Manchester City Thailand นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ หากว่าคุณคิดเห็นยังไงข่าวในคลิปนี้วันนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ แฟนเรือใบอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวจะได้เข้ามาที่นี่ ข่าว Manchester City ที่ Manchester City Thailand นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ สำหรับข่าววันนี้นะครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกโอ้อันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ โอ้โหนะครับ อาจจะเกิดขึ้นจริงก็เป็นได้นะทุกคน โดยลาฟาเอล วาลัสนะครับอันนี้เป็น โค้ชคนแรกของยูเลียนอัลวาเรสนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นนะว่ากองหน้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง คนนี้ยูเลียนอัลวาเรสเนี่ยมีคุณภาพเพียงพอจะ ย้ายไปค้าแข้งกับทีมที่ชื่อว่าเรอัลมาดริดในอนาคตที่สเปน อันนี้คือเป็นตามการรายงานของสายข่าวมาก้า อันนี้เป็นสื่อดังของทางมาดริด ทางวาลัสเนี่ยแกบอกว่า ผมเชื่อนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อัลวาเรสเนี่ยสามารถสวมเสื้อเรอัลมาดริดผมเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ดี อัลวาเรสเนี่ยเคยมาทดสอบฝีเท้ากับเรอัลมาดริด และเขาก็สร้างความประทับใจมากๆในตอนนั้น แต่ทางมาดริดเนี่ยไม่สามารถปิดดีลได้เนื่องจากกฎที่ห้ามสโมสรเซ็นสัญญากับผู้เล่นต่างชาติที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี มันก็เลยส่งผลให้ อัลวาเรสเนี่ยลงเอยกับริเวอร์เพลทในท้ายที่สุดนะฮะ อันนี้ก็คือทางสายข่าวนะ โดยหลายๆคนก็ทราบนะว่าอัลวาเรสเนี่ยพอลงเอยที่ริเวอร์เพลท แล้วก็ย้ายมาที่ ManchesterCity แล้วก็เล่น ทีมชาติอาร์เจนตินา ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เนี่ยก็พาทีมคว้าแชมป์โลก ก็ถือว่าเป็นกองหน้าแชมป์โลกของทีม ManCity แล้วก็ตอนนี้ เบนเซม่านะครับที่เป็นกองหน้าตัวหลักของเรอัลมาดริดเนี่ยอายุก็ไม่น้อยแล้ว ถามว่ามีโอกาสที่อัลวาเรสเนี่ยจะย้ายไปมาดริดไหม ก็มีโอกาสเพราะว่า รูปเนี่ยก็ค่อนข้างที่ชัดเจนมากๆว่าอัลวาเรสเนี่ยเคยไปทดสอบฝีเท้าที่เรอัลมาดริดในตอนเด็กมาก่อน ส่วนถามว่าอยู่ที่สโมสร ManCity เนี่ยเป็นยังไง เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์นะครับก็เป็นกองหน้าตัวหลักของ ManCity แล้วก็ผลงานดีมาก ฟอร์มก็ค่อนข้างดูดีมากๆ อัลวาเรสเนี่ยต่อให้ตอนนี้จะฟอร์มโดดเด่นในบอลโลก ก็ใช่ว่าจะแย่งตัวจริงจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ เดี๋ยวมารอดูในอนาคตนะว่าอัลวาเรสจะเลือกย้ายออกจาก ManCity เข้าสู่มาดริดหรือจะอยู่กับ ManCity ต่ออ่ะเดี๋ยวมารอดูกันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะ อ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ ยูเลียนอัลวาเรส คิดว่า หากย้ายไปมาดริดราคาควรจะเท่าไหร่ อยากให้ย้ายไหม อยากให้ย้ายพิมพ์หนึ่ง หากไม่พิมพ์สองคอมเมนต์มาบอกกันได้ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของ เทพมิดฟิลด์ของ ManchesterCity อย่างเควินเดอบรอยน์นะครับล่าสุดก็มีการ ออกปาก ชื่นชมยูเลียนอัลวาเรส ดาวยิงชาวอาร์เจนตินานะบอกว่านักเตะคนนี้พรสวรรค์สูงมาก แล้วก็น่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามมากกว่านี้ โดยเดอบรอยน์เนี่ยเขาบอกว่า ในตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นยูเลียนอัลวาเรส เขามีพรสวรรค์จริงๆนะผม ไม่รู้หรอกว่านักเตะที่มาจากอาร์เจนตินามาจากอเมริกาใต้ จะเป็นยังไง แต่ดูเหมือนกับว่าตอนที่ผมเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ และเขาก็ทำได้ดีในการฝึกซ้อม ผมมีความสุขกับเขานะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากกว่านี้อีกสักหน่อย มันก็เป็นช่วงเวลาอีกยาวไกลนะสำหรับฤดูกาลนี้ ยังมีเกมอีกมากมายแน่นอนว่าเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำประตูได้ มากมายแน่นอนหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาส อันนี้ก็คือ บทสัมภาษณ์ของเควินเดอบรอยน์นะฮะก็ถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจและก็ชื่นชมนักเตะร่วมทีมนะ อัลวาเรสเนี่ยก็เพิ่งย้ายจากอเมริกาใต้มาที่ลีกยุโรปเพราะงั้น ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวใช้เวลาในการฝึกซ้อม ปรับตัวให้เข้ากับความเคยชินในลีกพรีเมียร์ลีกด้วย อ่านะครับถามว่าจะแย่งตัวจริงจากฮาแลนด์ได้ไหมทุกคนก็ตอบคล้ายๆกันว่ายากมากแต่ถ้าถามว่านักเตะเนี่ยสามารถสอดแทรกแข่งกับฮาแลนด์ได้ไหม ก็สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าฮาแลนด์เกิดฟอร์มตกแต่ถามว่าฮาแลนด์จะฟอร์มตกตอนไหนหากฟอร์มตกเมื่อไหร่อัลวาเรสพร้อมเสียบตำแหน่งตัวจริงแทนแน่นอน อ่ะแล้วก็ต่อมานะครับ เควินเดอบรอยน์เนี่ยก็มีการ ชื่นชมนะครับ ทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากในการทำประตู แล้วเขาบอกว่าเขาเชื่อนะว่าฮาแลนด์เนี่ย หากว่า ยังรักษาสภาพร่างกายและก็ฟอร์มการเล่นแบบนี้ ไปเรื่อยๆเชื่อว่าศูนย์หน้ารายนี้ จะสามารถทำประตูได้ถึงแปดร้อยประตูตลอดอาชีพการค้าแข้งก็เป็นได้ ตอนนี้ฮาแลนด์เนี่ยยิงไปแล้วประมาณสองร้อยลูก ดังนั้นหากว่าเขาเนี่ยยังรักษาความฟิต เขายังทำในสิ่งที่เขา ทำอยู่ตอนนี้ทำได้เรื่อยๆ เขาน่าจะทำประตูได้ถึงหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยลูกก็เป็นได้ กองหน้าทุกคนมีความแตกต่างกัน ดังนั้น เรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยาก ฮาแลนด์กับคนอื่นๆหากเล่นตำแหน่งเดียวกันจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีคุณภาพสูงมากๆนักเตะบางคนมีความโดดเด่นทางร่างกาย บางคนก็โดดเด่นเรื่องความเร็ว บางคนก็หาโอกาสยิงเก่งมาก และพวกเขาเนี่ยต่างต้องการทำประตูอันนี้ก็คือ เดอะบอยนะและเดอะบอยเนี่ยยังบอกนะว่าตอนนี้หากว่า พวกเขาเนี่ยยิงถึงสามหรือสี่ร้อยลูกเนี่ย ฮาแลนด์ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สถิติ ไม่ธรรมดานะเขาหมกมุ่นในการทำประตูมากๆจนเขาอาจจะสามารถ ยิงได้เกินจำนวนที่ว่ามาก็เป็นได้ ฮาแลนด์เป็นกองหน้าระดับท็อปผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยุติธรรมเลยที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นบางคนที่เลิกเล่นไปแล้ว เพราะบางคนเนี่ยก็เพิ่งเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งได้ไม่นานบางคนก็อยู่ในช่วงปลาย บางคนก็อยู่ในช่วงวัยพีคบางคนก็เลิกเล่นไปแล้ว ฮาแลนด์เนี่ยอายุยังน้อยยังเป็นเด็กหนุ่มที่ มีอนาคตอีกยาวไกล แน่นอนว่าเขาเนี่ยจริงจังมากๆกับเรื่องฟุตบอลเขารักในการทำประตู ผมคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาผมเชื่อแบบนั้น อันนี้ก็คือ เควินเดอบรอยน์นะครับก็มีการชื่นชม นักเตะในทีมนะครับอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์นะถ้าเกิดว่า เดอบรอยน์เนี่ยยังเทพอยู่อีกหลายๆปีเนี่ยเชื่อว่าฮาแลนด์น่าจะทำได้ระดับนั้นแหละนะและถ้าเกิดว่าเขา ไม่ย้ายออกจากซิตี้และเป็ปกวาดิโอล่าเกิดคุม ManCity ไปยาวๆ ก็เชื่อว่ามีโอกาสแบบนั้นนะฮะทุกคนคิดว่าฮาแลนด์จะ ทำได้ถึงแปดร้อยลูกไหมตามที่ เค ดี บี ได้กล่าวมาหากคิดว่าถึงในอนาคต พิมพ์แปดร้อยหากคิดว่าไม่ถึงก็พิมพ์จำนวนที่คุณว่ามาหรือถ้าคุณคิดว่าเกินแปดร้อยแน่ๆพิมพ์จำนวนที่คุณมองคอมเมนต์มาได้นะ อ่านะครับเดี๋ยวรอดูนะครับใครบอกว่าไม่ถึงเดี๋ยวฮาแลนด์จัดให้นะ อ่าต่อมานะครับอันนี้เป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับโดยอันเดเอเลล่านะเขาก็พูดถึง ประเด็นเมื่อหลายปีก่อนนะครับที่เขามีการถมน้ำลายใส่ตราสโมสร ManchesterCity นะครับ โดยเอเลล่าเนี่ยเขาบอกว่าเปล่าเลยจริงๆแล้วผมไม่ได้เจตนาจะทำแบบนั้น ผมอยากจะเอาชนะพวกเขานะอยากจะทำลายพวกเขาให้ได้เช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลแต่ผมก็เคารพพวกเขา เช่นเดียวกันกับผมเนี่ยก็อยากจะทำตามสิ่งที่สโมสรต้องการ ต้องการจะรับใช้สโมสรตามตราบนอกของตัวเอง ผมเคารพ สโมสรของพวกเราแล้วก็สโมสรของพวกเขา ผมจะทำเช่นเดียวกันกับสโมสรอื่นๆก็คือต้องการจะเอาชนะสโมสรอื่นๆให้ได้ ผมไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นจริงๆผมก็พูดหลังเกมจบไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ของ อันเดเอเลล่านะครับอดีตแข้งแมนยู โอเคนะครับวันนี้ก็มีข่าวคราวประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบ ข่าวแมนซิตี้ที่นี่ Manchester City Thailand อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วย คิดเห็นยังไงข่าวในวันนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้พบกันใหม่คลิปหน้าวันหน้าครับผมนะฮะสวัสดีครับ